สวัสดีครับ โชคเก้าชั้น Family นะครับ ช่องที่ นำเสนอต้นโชคเก้าชั้นนะครับ หรือจะเป็น ไม้ประดับนะครับบอนสีแคคตัส หรือจะเป็นไม้ประดับอื่นๆนะครับ ก็ ช่องเราก็มีหลากหลาย เป็นไม้ประดับหรือไม้ยอดนิยมนะครับ ตามยุคตามสมัยนะครับ วันนี้เรามา ชม ต้นไม้ท้ายสวนนะครับ วันนี้เรามาแนะนำต้น บอนสีนะครับ ต้นนี้ เป็นเพชรเจ็ดสีนะครับ ดูก็ ไม่ได้มีสีเยอะนะครับ ก็มีสี ด่างขาวนะครับ ด่างขาวแล้วก็มีแต้มสีชมพูนะครับ ด่างขาวนะครับทั้ง4ใบนะครับ ตัวนี้ก็มีความโดดเด่นตรงที่ ลวดลาย นะครับใบนี้ครับก็มีลาย แต้มชมพูนะครับ ใบจะเลอะนิดนึงครับ ตัวนี้ก็ มีลักษณะโดดเด่นนะครับ คือความด่างนะครับ สังเกตดีๆความด่างจะมี3สีนะครับ ก็มีสีเทาครับสีเทา สี ขาวนะครับ ก็ออกสีชมพูเล็กน้อยนะครับ จะมีแต้ม ตามใบนะครับ แต้มชมพูนะครับ ส่วนใบนี้ก็ไม่มีแต้มชมพูนะครับแต่ก็จะออกเป็น กระดูกกับลายเส้นสีชมพูนะครับ ใบนี้ก็มีลักษณะสะดือสี แดงอมม่วงครับตกดำเล็กน้อย สีแดงอมม่วง ลักษณะก้าน ก็มีสี ดำนะครับ สีดำออกม่วงเล็กน้อยนะครับ ลายก็เป็นขีดนะครับสีดำ ม่วงนะครับ ก็มีความสวยงามโดดเด่นนะครับ ลักษณะของต้นถึงแม้จะไม่ใช่กอใหญ่นะครับแต่การ กัดสีนะครับก็มีความ สวยงามนะครับโดยเฉพาะ ลายหินอ่อนนะครับลักษณะลายหินอ่อน ครับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ช่องโชคเก้าชั้น Family นะครับ วันนี้ก็ นำบอนสีสวยๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ฝากกดติดตามช่อง โชคเก้าชั้น Family นะครับ ก็เป็นช่อง เล็กๆนะครับที่นำเสนอไม้ดอกไม้ประดับนะครับ ให้กับทุกท่านได้รับชมนะครับ ก็ วันนี้ก็ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ